ชา สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งด้าน ที่มีต้นซากุระนะคะ วันนี้นางแบบของเราก็ยังเป็นคุณนายคามอยู่นะคะ ก็จะมีประชาชนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะแยะ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของ สวนสาธารณะ เชิงเขาเรียกอะไร ระบบ นิเวศนะคะ จะถ่ายรูปตรงนี้เหรอ หล่อนถ่ายรูปตรงนี้ นู่นจะสุดลูกหูลูกตาไปเลยนะคะ แต่ตรงนี้ ต้นซากุระเนี่ย จะไม่ปลูกกันถี่มากนะคะ จะอยู่เป็นช่วงๆ เอาไหม เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณนายคามก่อนนะคะ โอเค สวยมากค่ะ ก็จะเป็นทางเดินออกทางด้านขวา มีที่เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะ โดยเฉพาะที่สาธารณะของเกาหลีเนี่ย คือห้องน้ำเนี่ยประทับใจมากๆเลยค่ะ อันนี้คือฝั่งที่ออกไปอีก เราเรียก ฝั่งด้านซ้าย เราเดินไปด้านขวากันเถอะปะ หาทางโน้น เราจะเดินไปทางด้านขวานะคะ ไปเดินไปก่อน เพราะว่าเราจะออกทางโน้นเลย เราจะไปที่ลานจอดรถเลยนะคะ เพราะว่า เนื้อที่บริเวณตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ คือวันนี้เราก็ไปก็ไม่รอบ ด้านซ้ายเห็นประชาชนเขานั่ง คุยกันอยู่ไหมคะ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีคนออกมาจูง ลูกสุนัขออกมา พาลูกสุนัขออกมาจูง มา เดินเล่นออกกำลังกายกันนะคะ ข้างหน้าเหมือนจะมีดอกไม้อะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆนู่น เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึงนู่นเลยแล้วกัน มีนิดเดียว ต้นไม้ไม่งามเลย ปีนี้ไม่รู้สึกประทับใจเลยนะคะตรงในส่วนของ ฝั่งที่เป็นสวนสาธารณะเชิงระบบ นิเวศเนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่เลย แต่ฝั่งทางบ้านพี่ซอนี่จะสวยกว่านะคะ เหมือนคลิปแรกของปีนี้ที่พี่ซอลงไปนะคะ ขนาดช่วงนั้นไม่มีแดดเลยนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าต้นไม้มันใหญ่แล้วก็มันหนามันมีดอกเยอะนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีดอกเลยนะคะ เขาอาจจะเพิ่งปลูกแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ดูแลหรือบูรณะให้มัน ถ้าอีกสักประมาณ 3-4 ปี ต้นอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ ถ้าเขาไม่รื้อถอนแล้วก็เอาต้นอื่นมาปลูกนะคะ เพราะว่าอย่างอยู่ที่มูชิมชอนที่แถวบ้านเราเนี่ย มันอยู่มาเป็น20 ปีแล้วไง มันก็เลยต้นใหญ่ใช่ไหม อันนี้เรียกว่า อาจจะอายุไม่ถึง3 ขวบหรือ5 ขวบ <laughs> ยังเป็นเด็กยังไม่เป็นสาวสำน้อยเลย
ต้นอะไรน่ะ
ไหน สีมีดอกสีแดงด้วย เดี๋ยวไปดูสิมันคือดอกอะไร
ท้อหรือเปล่าเนี่ย ท้อหรือเปล่า
อันนี้ลูกต้นลูกท้อดูนะคะ เหมือนดอกซากุระไหมคะ เหมือนมากเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ซากุระนะคะ
ลูกท้อนะ
อันนี้คือลูกท้อหรือลูกพกสุหงานะคะ นี่นะคะ ลูกพีชภาษาอังกฤษลูกพีชไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไหม
ท้อค่ะ
ดูดอกมันจะมีเกสร
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนั้นดอกซากุระไง
ต้นอะไรนะ
นี่ดูนะคะ
อันนี้เขียวๆอยู่นะคะ
สวยมากเลยเนี่ย ดูดิ สวยจัง แต่ยังออกดอกไม่เยอะนะคะ สีแดงเนี่ยต้นอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นดอกเหมือนดอกผักกาดแต่ไม่ใช่เป็นดอกหญ้า
สวยค่ะต้นนี้สวย
นี่ต้นอะไรอ่ะ ลองกด Naver ดูสิ ลองกดไปที่ Naver ลองกดไปที่ Naver สิ สวยไหมเนี่ย สีแดงอ่ะ
มันเหมือนต้นกระดาษเลยเนาะ
สวย
เหมือนต้นทับทิมบ้านเราอ่ะเหมือนดอกทับทิมบ้านเราอ่ะ
ไม่ใช่ ดอกทับทิมเหรอไม่รู้ไม่ใช่ กด Naver เดี๋ยวมันก็รู้เอง เมื่อเช้าเราก็ แยกไม่ออกนะ ไอ้ต้นพกสุงากับไอ้ ดอกซากุระ พอเราค้นใน Naver เราถึงรู้ ขอจบด้วยดอกไม้สีแดงที่ไม่รู้จักชื่อนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ